แต่ว่าเราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการแวดวงศิลปะกันบ้าง
ค่ะ
นะครับผม ตอนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยโฉมของภาพวาดอายุกว่า 100 ปีครับลองไปชมกัน
พิพิธภัณฑ์ Clan Macpherson ในสกอตแลนด์นำภาพประวัติศาสตร์อายุกว่า100 ปี มาจัดแสดงให้ผู้สนใจเข้าชมค่ะ โดยเป็นภาพเหมือนของ Eliza Gordon Macpherson ลูกสาวเจ้าของปราสาทคลูนีที่สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 ซึ่งปัจจุบันถือเป็นโบราณสถาน และสมบัติทางประวัติศาสตร์สำคัญอีกแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ภาพเหมือนของ Eliza Gordon Macpherson นะคะ ถูกทิ้งลืมไว้ในตู้เก่าๆใบหนึ่ง ในสภาพผุพังภายในปราสาทมานานค่ะ จนทายาทรุ่นปัจจุบันที่เป็นผู้ดูแลปราสาทไปพบเข้า แล้วก็นำไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ จึงรู้ว่าเป็นภาพของทายาทแมคเพอร์สันรุ่นแรกๆ ที่มีชีวิตอยู่ในราวศตวรรษที่ 18 จึงนำมาซ่อมแซมจนสวยงามอีกครั้งค่ะ และก็มอบให้นำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ของเมืองนิวตันมอร์นั่นเองค่ะสำหรับปราสาทคลูนี่นะคะ เคยถูกโจมตีครั้งใหญ่จนได้รับความเสียหายหนักในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 จากนั้นก็ได้รับการซ่อมแซมจนเหมือนใหม่อย่างที่เห็นในปัจจุบันค่ะ